ก็บอกว่าตั้งแต่มีซีนเนี้ยใน เอ็ม วี เนี่ย ซีนเนี้ยที่แบบ เข้ามาแล้วก็ขยี้ตา แล้วก็เห็นเป็นชุดน้ำแล้วก็ขยี้ตา เห็นเป็นชุดเจ้าสาว เอ็ม วี ทารักมาก เพลงก็ดีอยู่แล้ว เจอ เอ็ม วี เข้าไป โอ้โห มีแต่คนอยากได้วาร์ป ไอ จี นางเอกมาก และช่อง thekookna Channel ก็หามาให้ได้ครับผม หลังจากที่ไม่ทำคลิปมานานบอกเลย แล้วไปดูกัน อ่า อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปคุยในคลิปดีกว่า สวัสดีครับ อยู่กับผม thekookna Channel ก่อนอื่นเลยทำท่า เอ๊ะนั่นแหละครับ แล้วก็แนะนำตัวสวัสดีครับ ผมชื่อกุ๊กเรียกสั้นว่ากุ๊กไก่ ถ้าเรียกมันให้เรียกว่า ไอเฮียกุ๊กนั่นแหละครับ เพราะว่าถ้าเรียกยาวๆมันจะเป็นกุ๊ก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 ถึงให้เรียกว่าไอเฮียกุ๊กนั่นเอง โอเค ไม่รอช้าให้เอาหนึ่งหรือว่า คลิปเปิดวาร์ปเราหายไปนานมาก คือ ไม่เด็ดไม่ดวงไม่ดี ไม่เอามาทำจริงๆ ตอนนี้มาแล้วหลังจากที่ผู้คนตามหาวาร์ปนางเอก เอ็ม วี เพลงพิจารณาของ Musketeers ประมาณครึ่งปีได้มั้ง เออ ครึ่งปีได้ ครึ่งปีได้สำหรับเพลงนี้นะ พิจารณา โอเค ก็ต้องตอนนี้เลยต้องขอบคุณ Musketeers ก่อน แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้ สี่สิบเจ็ด ล้านวิว ก็ใกล้จะ ห้าสิบ ล้าน แล้วคิดว่าเพลงนี้น่าจะขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นอย่างช้าๆ แต่ว่า ก็ยังขึ้นอยู่ เพราะว่ามันเป็นเพลงรักที่ดูสวยงาม นี่ นางเอก เอ็ม วี คนนี้ อ่า ก่อนอื่นเลยนะ แนะนำก่อนว่าน้องเขาชื่อข้าวฟ่างนะ ข้าวฟ่าง และผม thekookna คนนี้ก็ดีใจเหลือเกิน <laughs> ที่สามารถหาวาร์ปมาให้เพื่อนๆได้แล้ว นั่นแหละครับ อ่า ต้องเขาได้อ่า เขาความก่อนว่า อ่า ทำไมถึงหามาได้หลังจากที่ ไม่มีใครหาได้เลยและน้อยมากที่จะรู้ ก็คือทาง Musketeers เนี่ย เม้นก็ไม่ยอมตอบใน เอ็ม วี ในใต้คอมเมนต์ใน เอ็ม วี ไม่ยอมตอบว่าน้องคือชื่ออะไร ไอ จี อะไร แต่แล้วจนแล้วจนรอดเมื่อวานวันที่ เจ็ด เดือน หนึ่ง สอง สาม ทาง Production House คนที่ทำ เอ็ม วี ทำประตู Behind the Scene เบื้องหลัง ผู้โปรดิวเซอร์เดินเองเว้ย แล้ว แล้วก็บอกว่า ไอ้นี่นางเอก เอ็ม วี ของเรา ขอไอ เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ให้ แล้วเราก็ได้ yeah ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยดีกว่า ให้คิว สาม สอง หนึ่ง ไป นี่ ไอ จี ของน้อง อยากบอกให้ดูก่อนว่าเพื่อน อ่า ก็คนยัง คนยังฟอร์ไม่เยอะเท่าไหร่นะ คนยังฟอร์ไม่เยอะเท่าไหร่ รีบไปฟอลกันนะเพื่อนๆอ่าก็ยังฟอลไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ดูจากทรงแล้วมีเป็นในนางแบบเป็น mv นางเอก mv เป็นหลัก ถ่ายแบบอ่าถ่ายแบบเป็นหลักนางเอก mv แล้วก็อายุยังน้อยๆอยู่ เออฮะแต่ที่สำคัญเพื่อนผมเนี่ยไปฟอลแล้วก็คือไอเต้ตากล้องของช่องเรานี่แหละตากล้องของช่องเราแล้วก็มีศิลปินที่แบบเป็น อ่าเรียกว่าแบบอินดี้แล้วก็ นางเอก mv เพลงอ่าคิดแต่ไม่ถึงของชิลลี่เบิร์ดก็ฟอร์น้องมิ้นน้องมิ้นอ่าน้องมาน้องมิ้นเนี่ยที่เล่นนางเอก mv หลายๆเรื่องอ่าหลายๆเพลงก็ฟอร์โมวาสุก็ ก็ฟอร์ไอเต้ ตากล้องที่เคยมาช่วยถ่ายเราก็ฟอร์เรามาดูรูปกันดีกว่า ป่าปื้มป่าปื้ม โอเค เรามาดูรูปนี่เลยดีกว่าไฮไลท์ทะเลเพื่อนทะเลอุ้ยนานนิดนึงนานนิดนึง เอ้ยนานนิดนึงนานนิดนึงพอไหมพอไหม เอ่อมาแล้วมาแล้วโหลดนานมากเพื่อนๆพร้อมนะสามสองหนึ่งกันแน่ ใน mv มีอะไร เราต้องดูเผื่อมีอะไรที่เราแบบว่าอันนะ เออ ดูสิอันนาอันนาอันนา ทะเล โอ้ฉันจะพาจะโอ้โหทะเลสวยๆ มุมทวายไลท์อืม <coughs> โอ้โห พูวิลล่า เรายังไม่เห็นรูปน้องเขานะอันนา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  เออวัยรุ่นพูวิลล่า น้องชื่อน้องข้าวฟ่างนะข้าวฟ่างอือฮึ อัมพวา ชะอำเหรอไม่ใช่ชะอำเหรอ อ๋อเล่นเซิร์ฟบอร์ด โอ้นี่หลายปีแล้วนะตั้งแต่น้องยังไม่ถ่าย mv เลยมั้งเนี่ยร้อย กว่า week ที่แล้วโอเคน้องสั่งนั้นว่ะ เท่ เออ เออฮะน้องพูดไทยได้นะชื่อก็ชื่อคนไทยอยู่แล้วแหละแต่เราไม่รู้ว่าน้องเรียนอินเตอร์หรือเรียนที่ไหนแน่ โอเค ไล่ได้ประมาณนี้แหละ โอ้เล่นกับงูด้วย โอเคเดี๋ยวเราไป ดูรูปดีกว่าที่เขาโพสต์น้องโพสต์อะไรมั้งเนี่ยน้องเป็นสายเดินแบบนะเนี่ย อืม น้องก็น่าดูมีความเป็น โคเรียวอยู่นะเออมีความเป็นเกาเกาอยู่นะ เออ ชึบ น้องเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์อ่ะกูคิดถึง Squid Game อ่ะอ่าอีกคนนี้เล่นเป็นเกาหลีเหนือน้องคือไม่ยิ้มแล้วมีเสน่ห์มากเว้ย โอเคเนี่ยน้องไม่ค่อยยิ้มนะยิ้มเป็นคนที่ไม่ยิ้มอ่ะแล้วมีเสน่ห์ถ้ายิ้มก็ดูเป็นแบบ อีกแบบนึงอ่ะ ชอบแบบไม่ยิ้มมากกว่ามันดุดัน เร้าใจ อ๋อ ไม่เกรงใจใคร เย็ด ขี่มอไซค์เป็นด้วยว่ะ ของจริงปะเนี่ย โซนนี้น่าจะของจริงอ่ะเออ ว้าว เดือดกุ๊กนะฝากคอมเมนต์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อืม โอ้โห อืม น้องหุ่นนางแบบมากอะ ดูที่ใส่รองเท้าอะไร รองเท้าเอซิดธรรมดาไม่ได้ น้องน่าจะเป็นคนออกกำลังกายด้วยแหละเออ เออเราเห็นภาพน้องเล่นเซิร์ฟเนาะน้องก็ชอบมีกิจกรรมทางทะเล เพื่อนๆก็ไปฟอร์ซะนะ มันดีต่อใจได้ต่อจี อือหือ ส่วนใหญ่น้องมีกิจกรรมทางชายหาดเยอะนะ ไปฟอร์ซะ นี่ทะเลเหมือน ที่เกาะสักเกาะหนึ่งกุ๊กเดาว่าน่าจะเป็น แถวภูเก็ตปะ อือหือ น้องก็ไปดูคอนเสิร์ตด้วยถ่ายแบบ อือฮะน้องน่าเฉียวนะจริงๆ <coughs> ถ่าย Vogue ด้วยว่ะเออเคยถ่ายวงถ่าย Vogue ด้วย เนี่ยน้องเขามีเสน่ห์แบบ หน้านางแบบแบบแบบไม่ยิ้มอืมเป็นโมเดลลิ่งนั่นแหละมากมากกว่าเป็นโมโมเดลโมเดลโมเดลลิ่งนั่นแหละเออนางแบบ อาจจะมีตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลหรือเปล่าไม่รู้แล้วกันนะเออ โอเค เอางี้แล้วกันก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ชึบ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ น้องข้าวฟ่างนางเอก เอ็ม วี เพลงพิจารณาของ Musketeers ชุดนี้ก็คล้ายๆชุดกับที่ใน เอ็ม วี เนาะเดี๋ยวให้ดูสำหรับ จำมานะให้คิวสามวินะสาม สองหนึ่งโอเคเนี่ยดูรูปนี้ คล้ายๆใน เอ็ม วี ใช่ป่ะ เออ เนี่ย ทรงคล้ายๆกันทรงคล้ายๆกัน เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับน้องข้าวฟ่างนางเอก เอ็ม วี พิจารณาเนาะเพลงกำลังว่าที่ห้าสิบล้านของ Musketeers นะครับ ฟังกันได้ทุกช่องทางเลยเออ นะประธานสมาคมทาสเมียเออถ้าเลยมีส่วนตัวกูก็ฟังจนแบบเอาจริงๆเราก็ฟังแทบทุกวันอะแล้วเราก็แบบแฟนเราร้องได้เราก็แบบ ทำไม่สนใจแต่จริงๆเราเป็นติ่ง Musketeers อยู่แล้ว โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับเน้น subscribe หน่อยนะแล้วจะกลับมาเปิดวาร์ปอีกที่สำคัญ กดไลค์ให้ด้วยนะเป็นค่าผ่านทางในการดูคลิปนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้ว ทิ้งให้หน่อย <laughs> เผื่อไว้เผื่อไว้ไปสะกดดูได้นะ นี่ โอ้